ทำไมผู้ชายถึงคบผู้หญิงแล้วอยากมีเซ็กส์
เออ
แล้วพอมีเซ็กส์เนี่ยก็ทิ้งคะ
เออ น้องน้องเคยรู้ไหมครับว่าน้องเคยดูรายการไหมคุณหมอเคยบอกว่าผู้ชายเกิดมาต้องการผู้หญิงสามคน คนที่หนึ่งเป็นแม่ของลูก คนที่สองเป็นคนปลอบอกปลอบใจยามผิดหวังและคนที่สามเป็นคนที่มีเซ็กส์ด้วยถ้าเรายอมมีเซ็กส์เราเป็นเบอร์อะไรครับ เบอร์สาม คนเราเกิดมาอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สาม อยากจะแต่งงานอยากจะแต่งงานผู้หญิงเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สาม เบอร์หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายอมง่ายๆเขาก็มองว่านี่แค่ทางผ่าน เขาก็ต้องทิ้งอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดยากๆอันนี้นี่บอกน้องจริงๆนะปัจจุบันผู้หญิงปัจจุบันง่ายหรือยากครับ ง่ายเพราะฉะนั้นผู้ชายจะรู้สึกถึงคุณค่าไหม เดี๋ยวนี้ผู้หญิงทิ้งผู้ชายได้ไหมก็ได้เหมือนกันแต่เราเคยดูตอนจบผู้หญิงที่ทิ้งผู้ชายไปเรื่อยๆไหมว่าอนาคตสุดท้ายไม่มีใครอยู่ด้วย ไม่มีครับ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นจบแบบนั้นเสมอ ถูกไหมครับผู้หญิงที่ทิ้งผู้ชายเป็นประจำในที่สุดก็มีผู้ชายเอาส่วนผู้ชายซึ่งทิ้งผู้หญิงเป็นประจำจะมีผู้หญิงดีๆไหมก็ขึ้นอยู่กับกรรมและบุญกุศลแล้วจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นคงจะเป็นทั้งสองฝ่ายอะไรซึ่งง่ายไปอะไรซึ่งได้แล้วไม่มีคุณค่าย่อมอยากจะเก็บไว้ไหม ไม่อยากเพราะฉะนั้นทำตัวให้มีคุณค่า แล้วเราก็คงจะรู้เนาะคุณค่าของความเป็นกุลสตรีนี่มันอยู่ที่ไหน ถูกไหมครับถ้าเราไม่ยอมเขาวันนี้ลองลองดูดีๆนะถ้าสมมติเราไม่ยอมเขาเขาบอกเขาเลิกกับเรา เขาจะไปมีแฟนใหม่ไหมมีแต่ในที่สุดก็เหลือเราคนเดียวใช่ไหมที่เขายังทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมเขาก็ต้องกลับมาขอแต่งงานไหม เออตอนนั้นจะมีคุณค่าแล้ว
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร